ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC ผู้ติดตามและรับชมคลิปบ่าวคอนวันพาลุย มื้อนี้เฮาก็อยู่ป่ามื้อที่ 2 พี่น้อง เฮาย้ายบ่อนกลางคืนเลยเมื่อคืนนี้ประมาณบ่ายโมงกลางคืน หรือว่าตี 1 ລົມແຮງເມື່ອຄືນນີ້ ພໍໄດ້ປົບອອກມານອນຢູ່ຕະດານ ບໍ່ໄຫວ ຢ້ານງ່າໄມ້ຫຼົ່ນໃສ່ຫົວ. ແລ້ວກະຢູ່ຟາກນັ້ນກະມີທີມງານໜຶ່ງອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົາກະປົບລົມຄືດຽວເຂົາກະໄດ້. ສະແດງເຮົາຊິໄປຫຼິ້ນນຳເຂົານີ້ ມາຢູ່ນີ້ມັນບໍ່ມີກົງໄມ້ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາຢູ່ດ່ານນີ້ ເວລາລົມຝົນມາກະເຮົາກະຍັງບໍ່ຢ້ານ. ໃຫ້ເບິ່ງທີມງານນັ້ນເຂົາລຸກກັນແລ້ວບໍ່? ງານບໍ່ແກ້ວເພິ່ນ. ໂອ້ ລຸກມາແລ້ວເນາະ. ກິນພຸ້ນນະ ກິນເຫຼົ້າບໍ່ ຫຼືນ້ຳອ້ອຍນາ?
ກາເຟ.
ໂອ້ ໄດ້ຜ່ານປາຍຊິວເພິ່ນ.
ມານໄດ
ໝານບໍ່?
ເອີ ຕົ້ມນ້ຳລຸໄກ່ນີ້ກະໄດ້ໄກ່ ໄກ່ຈະໄດ້ໄປເອົາມາ.
ໄປທາງເລີນີ້
ຈັກ
ເຮົາກໍຊິໄດ້ໄປຫາລັດເຊົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຖວນີ້ລະ ແຖວເນີນີ້ລະ ໄປລະ.
ເຮົາກໍກຳລັງເລາະໄປຫາລັດເຊົ້າຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະລຸ້ນໄປຕິດຕາມນຳກັນວ່າເຮົາຊິພົບພໍ້ຫຍັງແດ່ນະ.
เมื่อกี้นี่ก็ได้พอไก่อยู่ตรงนี้นี่ ปิดกอกๆไปแล้ว ไก่ป่าบินอยู่ไหนกันนี่ ไปของเราแหละ ไม่เห็นมันซ้ำพี่น้องเลย ตอนนี้เราก็มาจอบไก่อยู่น้องเอ้ย ก็ได้ยินเสียงไก่หันอยู่ตรงนี้ละ แต่ค่อยมาจอบมันก่อน ว่ามันสิพบพอมันหรือเปล่า ไก่ก็หันอยู่พี่น้องเอ้ย เกือกอยู่ ก็เหาะพี่น้องเอ้ย เพื่อไก่ประเทศก็เหาะพวก มันอยู่คือแล้วกันนี่นะ ก็ยิงกันนี่เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันว่าถือหรือบ่ ฮะตะ ถือในแม่พอได้มันนี่ ทำเช้า หมดตึกเพื่อก่อนนี่ก็ แม่งแข้ง มันคือแล้วกันนี่ยิงกันนี่ ถือหรือบ่ได้ ยังอยู่คือนี่กันนี่ ກະເຫາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືຕົວນີ້ ນັ້ນພວກພີ່ນ້ອງນະ ເຫັນແລ້ວ ມານນະ ໝານແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ໂຕແລກຂອງກາລະເຊົ້າມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍໄດ້ຕະເຫາະຕົວໜຶ່ງລະ ໝານ ເຮົາກໍຍິງຕະເຫາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຕະເຫາະແລ້ວນີ້ ຕົວໜຶ່ງ ເຫາະໄປ ໂອ້ ຕົວເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເຮົາກໍຊິຫາເລາະຕໍ່ອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາຊິໝານຫຼືບໍ່. ລັດໄກ່ ເພິ່ນກໍເຫາະໄຕ່ມາ ເອົາກະເຫາະກ່ອນ ແລ້ວນຳໄກ່ອີກ. ເຫາະເຮັດທຸກຢ່າງໄດ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ໃສ່ຖົງເລີຍນີ້. ນີ້ກໍມາແລ້ວກະເຫາະຕົວໜຶ່ງ ການລະເຊົ້າກໍໄດ້. ມື້ນີ້ເຮົາກໍເລາະຕໍ່ອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າເຮົາຊິໝານຫຼືບໍ່. ນີ້ລັດໄກ່ຢູ່ເນາະ ລັດໄກ່ບັດກະເຫາະມາໂທງ ເອົາກະເຫາະກ່ອນຊິ. ຢູ່ນີ້ມີບໍ່ໄກ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫາະອັນນີ້ ທັງເຫາະທັງໄກ່ ດອກຢູ່ໝູໄກ່. ຕອນນີ້ໄກ່ຫັນດີແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຈອບໄກ່ອີກກ່ອນ ຈອບໄກ່ແລ້ວເມືອບັດນີ້. ມີເຫັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມິດຈັດ ມີມາຊ້ຳ ກໍແກ່ກັບພີ່ມາ ຫາເຮົາເອົາໂທລະສັບນີ້ນະ ກໍແກ່ນະ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ ເພາະວ່າເອົາໂທລະສັບນີ້ເປັນສຽງກໍແກ່ໄກ່. ນີ້ກໍຫາຍິງເລາະມືເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າສວາຍແລ້ວຕອນນີ້ກໍໄດ້ ກັບເມືອຫາບ່າວເພັດຊະກ່ອນ. ໂອ້ຍ ໝູພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ຄວາມທາງ ไปทางไหนเด้ เฮ้ย หลายตัวเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ โอ้นี่พี่น้องเอ้ย เอาไปลัดเบิ่งมันนี่ มันสิไปลัดเบิ่งว่ามันสิทันมันหรือบ่ ตอนนี้ไก่กำลังถ่ายอยู่พี่น้อง ไก่ป่าเลย เมื่อกี้นี่คอยกันยิงไก่อยู่พี่น้องเอ้ย หนูพูดสิถือหรือบ่นะ ไปติดตามชมกันเลยว่ะ ลุ้นใช้กันพี่น้อง ยิงอยู่หันละกินี่ ถือหรือบ่ได้ อ๋อแต่ เห็นแต่หนพี่น้องเอ้ย เห็นแต่หนมัน ถือบ่ ยิงอยู่นี่นะเมื่อกี้นี่ หนมันนะ หนออกกระจุยเลยนี่ ไก่เราเห็นพี่น้องเอ้ย ได้แต่หน ยังบ่ถือย้ำบ่ผู้หนมันผู้ เช่นนี้ก็ ไปทางใดเด้ หกหก ยิงอยู่ฉลามมันถือแต่หนมันเห็นแต่หนมันเว้นไก่ จักตายจักบ่ตาย บ่เห็นพี่น้องเอ้ย ได้แต่หนมันเตอ ผู้หนมันน่ะโอ้พูนอยู่โลด บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยบ่เห็นมัน ลุ้นตัวไหม ลุ้นตัวไหมบ่เห็นมัน ถือก็บ่ตายซ้ำเบิ่ง ยิงไก่เมื่อกี้นี่ก็ไม่ได้ใช่ไหมน้องเอ้ย เผาก็ละ ยิงไปคักไปเลย ขึ้นไม้ยิง มันมาข้างล่างล่ะมันออกมาตาปลาพันหัน ยิงเชิง ได้แต่หนมัน ไม่ได้เลยไก่ นี่ก็เฮาเลาะมือก่อนบัดนี้ เพราะว่ายันได้เพชรทากินข้าว เฮาก็มาเช้าแต่เช้านี่ ละเมออยู่ นี่ก็เกือบ12 โมงละ กลับไปหาบ่เพชรก่อนนี่ค่อยก็ได้มาฮอดพอดีแล้วนะพี่น้องฮอดบ่อนพอดี ทางบ่เพชรเพิ่นหมานอยู่บ่
พอจะได้กิน
ในนกเป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มีนกสามโตว
ได้นกสามตัวเพิ่นก็ได้
เจ้าเด้
นี่ก็อันค่อยพี่น้องเอ้ยกระเหาะน้อยตัวนึงไว้ก็ได้ ทางทีมงานเนาะก็ จี้กระเหาะอยู่พี่น้องเอ้ย จีกระเหาะแล้วก็เฮ็ดกินกินข้าวแล้วก็พักผ่อน ย้ายบ่หรือบ่ได้ย้ายมื้อนี้
แล้วแต่
ย้ายก็ย้ายไปทางตามพระจันทร์น้อยพุ่นเนาะ ข้าวยาเฮาก็ได้ย้ายบ่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องนี่มันบ่มีน้ำพี่น้อง น้ำเฮาก็มันบ่กุ้มซ้ำ จีแล้วแล้วก็ทีมงานเราก็มาเจาะพี่น้อง กินชีมือประเภทตลอดได้เดี๋ยวนี้เลย
อืม
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดกินแซ่บนะ
แม่นบ่เด้ <laughs>
ก็เฮ็ดกินบ่แซ่บปานใด บ่เก่งเฮ็ดกิน เฮ็ดแล้วเลยกินนะ
เอ้ยเลยจ้ะลาบบ่ ลาบ
ลาบก็ลาบ
ลาบหรือโค
โคชดน้ำเอาอย่างได้แห้งเลย
เนาะ โคสดน้ำ
เอาก็สิได้โคพี่น้องเอ้ยโคชดน้ำเอา จึงได้แห้งยาง เอาก็ได้เฮ็ดโคนกนี่ไว้พี่น้องเอ้ยโคนกของเหาะนี่เฮาสิปิ้ง เป็นของตอนทางบ้าน คือเก่า ก็พอได้อยู่ได้กินมาจากเที่ใดก็ได้ วันนี้ค่อยก็จะได้ปิ้งกระเหาะนี่ไว้พี่น้องเอ้ย หนีบไว้ มาเที่ยวก่อนก็ได้กระเหาะตัวนึงเมื่อตอนเขา ว่าบ่มาเที่ยวนี้ก็สิได้ตัวนึงอีกคือเก่าใช่ เชื่อเกลืออี กันบ่เชื่อเกลือเชื่อให้มันโน่ กันมีเชื่อแล้วมันมีโน่พี่น้องเอ้ย โอ้ยปลอดภัย เชื่อเกลือเข้าไปมันโน่คัก อยู่ก็อยู่ด่านแดดฮ้อนแน่น้อยนึง เพราะว่านี่ลมพลเมื่อคืนนี่ ลมแห้งก็ละพอได้ปบมานอนตะดานพี่เมื่อคืนนี่ ไม้นี่ก็ไม้ขยุงเฮ็ดพี่น้องเอ้ยนี่ แม่นมาละแถวนี้ ไม้ขยุงหมดตอนเฮาพักไง ไม้ขยุงน้อยนะ แถวด่านนี่มีแต่ไม้ขยุงทั้งหมดเลยนี่โอ้ ต้นนั้นก็ หลายไม้ขยุงพี่น้องเอ้ยอยู่ด่านตาพระจันทร์นี่นะ ทางหม้อแกงเขาก็ ค้างแล้วเลยพี่น้องเอ้ย แต่ผักน้ำมันบ่มีพี่น้องเอ้ย เครื่องปรุงก็ไม่มีผลลายเลย มีแต่เกลือแล้วก็แป้งโน่หมูคิด แล้วก็ หัวกระเทียมหัวข่าหมดเท่านั้นแกงเฮาก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ทางบ่เพชรเพิ่นแกงนก ใส่มะส้มนี่ไม่เป่งมันก็ ชิมมาก่อนพี่น้อง จ้ะ อยากมา เฮาสิกินข้าวอยู่กลางทางนี่บัดนี้ พอมันฮ้อนมันบ่มีห่มพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยกินอยู่กลางทางนี่เลย เฮากินข้าวกลางทางกับพี่น้องเอ้ย รถไถเขามาละ มีง้ออยู่เขาเหยียบกระตกนะ จักเพิ่นมายังมีจักอยู่ ยังหาทุนมาแล้ว ทีมงานบ่ดอนพี่น้องเอ้ย
โบเดียวนะ
มากินข้าวกินข้าว
มา สองคนหมด เข้าที่เข้าใหญ่กันเนาะ
มา
เลือด
ไปทางเฮ้ยมาเลย ก็เตย
ยะนะ
มากินข้าว
เป้า
นก
ได้น้ำเปล่าตัวหนึ่ง ได้หนึ่ง
เดี๋ยวว่าไปพวกเองไป
ยาละ จับฝนตกหาพาจับถึงแรง ขึ้นด้านอยู่แหละ
รุ่นข้าจะล่ามมาละ ได้เพิ่ม
ได้แต่ละก็ตามโต
เรียบรังเดียวเลย
ได้ปลาตัวหนึ่ง ฮะ
เรียบรังเลย หลังจากกินข้าวกินน้ำยาแล้วก็เฮาก็สิได้พักผ่อนก่อนจักหน่อยพี่น้องเอ้ย จักหน่อยเฮาพักผ่อนจักหน่อยแล้วเฮาก็สิได้ย้ายบ่อนเลย ก็ติดตามไปชมกันว่าเฮาย้ายอยู่บ่อนเลยบ่อนเลยก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนขอขอบใจหลายที่เข้ามาติดตามและรับชม คลิปบ่คอนวันพาลุยขอขอบใจ